สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องหลังจากไปเที่ยวหมดมื้อหมดเว็นพี่น้อง เดินทางกลับบ้านพี่น้องฮอดปั้มน้ำมันก็เลยแวะพี่น้อง แวะแล้วเห็นเพิ่นประดับ ไฟ คืองามแท้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันหน้าซั่นว่า มาฮอดปั้มน้ำมัน เลยสิถ่ายคลิปสู่เบิ่งพี่น้อง รถหลาย โอ้ปั้มน้ำมันพี่น้องเบิ่งเพิ่นประดับประดาไฟพี่น้องงามคัก ยายรัตก็เลยอยากโชว์พี่สร้างภาพสู่พี่น้องเบิ่งจักคราวพี่น้อง ว่าเพิ่นคือประดับประดางามคักแต่จังนี้ โอ้เพิ่นเฮ็ดใส่ต้นไม้แท้เดะพี่น้องต้นไม้แท้เดะพี่น้อง เอาไฟมาใส่มันเลยงามพี่น้องเออทางใต้เฮ็ดเป็นสีหนึ่งทางเทิงเฮ็ดเป็นสีหนึ่งเอ้ยงามคักพี่น้อง ยายรัตเห็นมันงามยายรัตก็เลยถ่ายไปฝากพี่น้องพี่น้องระหว่างเดินทางกลับพี่น้อง กลับยามคืนพี่น้องสิฮอดบ้านประมาณจักตีหนึ่งตีสองนี่ล่ะกะว่า ปั้มน้ำมัน เห็นปั้มน้ำมันไสก็จอดพี่น้องจอดสองหม้องแล้วพี่น้องนี่ล่ะหม้องที่สอง เลยเห็นไฟงามพี่น้องยายรัตเห็นไฟงามก็เลย ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ระหว่างเดินทางกลับพี่น้อง หนาว ยามคืนก็ใส่หมวกพี่น้องหนาวหมอกถือหัวพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ไฟแสงสีเสียงพี่น้อง งามคักบ่พี่น้องเขาเจ้าว่า ปั้มน้ำมันพี่น้อง ฮอดไสแล้วบุข้อยก็ลืมแล้วล่ะปั้มน้ำมันอยู่ไสบุนี่ <laughs> เขาพาจอดเห็นไฟงามก็ถ่าย โชว์ปี้สร้างภาพจักหน่อยพี่น้อง ลงขี้ลงเหี่ยวพี่น้องเห็นไฟงามบ่ได้เด้ข้อย ก็ต้องถ่ายให้สู่หมู่เบิ่ง พู้นไฟหนึ่งงามพี่น้องไฟทางสีชมพูงามคักพี่น้อง เบิ่งในกล้องคือบ่งามเบิ่งตัวจริงงามงามไฟนั่นก็ได้ หม้องนี้แม่นหม้องใดจ้านี่ปั๊มน้ำมันจังหวัดใดนี่
กบิน
ฮะ
กบิน
กบินบ่ ฮอดกบินว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า ปั้มน้ำมันกบิน <laughs> ไปหา เข้าห้องน้ำก่อนพี่น้อง เฮ้ย หนาว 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 บ้านเฮาหนาวบ่น้อพี่น้องเอ้ย ลงรถคือหนาวคักพี่น้อง ไฟอันนั้นคืองามเลยพี่น้อง สีชมพูคักๆ พี่น้อง งามงาม แต่เบิ่งในกล้องก็บ่งามปานใด ย้อนแสงพี่น้อง เพิ่นคือประดับประดาไฟงามคักแต่ว่า เออ กล้องเขาก็พอกล้องเขาก็ เฮ้ย ห้องน้ำอยู่ทางใดเนาะ บัดนี้ไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้อง ใส่รถจอดอยู่ไสล่ะ <laughs> ลงศูนย์รถ โอ้ย โอ้ย กายรถแล้ว ได้เขาอีรุ่นไปอยู่ในห้องน้ำบ่เย็น
เซเว่น
เออ ไปเซเว่นบ่ ไปห้องน้ำดอก ข่อยสิไปห้องน้ำดอกข่อย เดี๋ยวจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเข้าห้องน้ำจักบาทก่อนข่อยก็ได้ พาถ่ายแต่สร้างแต่ภาพ ไปเข้าห้องน้ำก่อน มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะ เข้าห้องน้ำแล้วก็สิหากินโอวัลตอกโอวัลตินอยู่ กาฟอกาแฟไปซั่นตั๊วพี่น้อง เข้าห้องน้ำแล้วจั่งสิมาซื้อ